ที่รักเงินเดือนผมออกแล้วนะ นี่ผมให้คุณหมดเลย
ไม่ใช่ว่าแอบซุกไว้นะ
เธอจะบ้าเหรอ พูดอะไรของเธอเนี่ย
งั้นทำไมไม่ขอฉันล่ะ
ก็ ขอแล้วเธอไม่ให้อ่ะ
ไม่ใช่สิ ทุกครั้งที่เธอให้เงินฉันน่ะเธอจะขอเงินฉันตลอดเลย แต่รอบนี้ไม่ขอ แอบซุกไว้แน่ๆ เอาออกมาเลยนะ ถ้าฉันค้นเจออะเธอจะโดนหนักกว่านี้
ก็เอาสิ ค้นเลย ก็ตอนที่เงินเดือนออกอ่ะผมก็อยากจะพักผ่อนบ้างแต่พอผมเห็นคุณแล้วอ่ะผมก็อยากแบ่งเบาภาระคุณบ้างแต่เอาเถอะ ผมไม่พูดละ
อืมที่รักคุณไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวงานบ้านน่ะถ้าจะทำให้คุณเองนะ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.